มีหมูกรอบสวยๆแบบนี้จัดเมนูผัดแขนงหมูกรอบ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวไม่สุกไปเลยครับ จานนี้พ่อครัวกินเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ทำหมูกรอบเสร็จแล้วหิวข้าวสุดๆครับไปซื้อแขนงมา ยี่สิบ บาทใส่หมูกรอบไปครึ่งขีดนะครับ พริกขี้หนูและกระเทียมใส่ตามชอบเลยครับ เต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ซอสรสฝาเขียวเล็กน้อย เปิดไฟตั้งกระทะเลยครับ ผมใช้ไฟแรงในการผัดใช้เวลาไม่เกินสองนาที สำหรับในส่วนของรสชาตินั้นเพื่อนๆปรุงตามผมไปก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยเอาไปปรับใช้เอา เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนแต่ละพื้นที่ก็ทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูให้เป็นแค่แนวทางก็พอ เมนูนี้ใช้เวลาผัดไม่นาน เสร็จแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันเลย ปกติแล้วเมนูนี้ที่ร้านขายในราคาจานละ สี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็เพิ่มอีก สิบ บาท เป็นราคาจานละ ห้าสิบ บาท แต่จานนี้พ่อครัวกินเองนะครับ จัดพิเศษสุดๆไปเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ